ไอ้บอนะตาบอพันมาหลังบ่ใหญ่บ่มีอียังให้เราให้คือกับเจ้าปั๊บปูเขามาแต่ง แรกนี่ละคนที่เปิดฉากทำการแสดงกินกับเจ้าอยู่ซอเจียงกินเดี๋ยวจะเป็นสแลง จะมีแฟน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ เป็นไงเนี่ยครับเป็นอย่างไรบ้างครับหน้าเวทีวันนี้ ป้าพักกันถือไหม ไม้อะไรเนี่ยเขาเรียกไม้อะไร ไม้ตะบอง อันนี้บัตรหน้าแพงสุดใช่ไหมฮะ บัตรข้างหลังล่ะข้างหลังขอเสียงหน่อย วันนี้ก็มาเยี่ยมเยือนนะครับผมบ้าน BESTKAMSING FC BESTKAMSING วันเกิดน้ำวัน meeting ด้วยครับผมเป็นครั้งแรกนะฮะที่มาเจอ FC ของคุณ BESTKAMSING เป็นยังไงตัวจริงเป็นไงบ้างฮะ หล่อขนาดนี้ก็ยังโสดอยู่เลยอ่ะ ก็เลยบอก BESTKAMSING ว่าโอ้เบสไม่ต้องมีแฟนหรอกเราโสดเป็นเพื่อนกันนี่แหละเธอ มีแฟนมันปวดหัว นี่แหละอยู่กับ FC แฟนคลับอย่างนี้เนาะ ใช่ไหมแม่ บอกแล้วบอกนางแล้ว <laughs> มือนี้เอาเพลงมาฝากอีกผลงานเพลงหนึ่งเสียงตาหน่อยครับ เอวดีมาก เฮ้ย นี่ห้ามยอมแพ้นะแม่นะ คอย บ่เกี่ยวเด้อ เสียบัตรมาแพงก็ร้องแรงๆหน่อยนะครับ เฮ้ย
คือพูดอ่ะพูดเยอะกว่าร้องอีก
เอาเหรอ
<laughs>
นักพูดเนาะ
สวัสดีค่ะผู้ใหญ่บ้าน
สวัสดีครับ เอาเปลี่ยนชุดแล้วเหรอ
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้ก็เป็นสีแดงๆอยู่
มันก็จะเวอร์เกิน
บ่า
ทำไมอยากให้ใส่สีแดงคู่หรอ
นัดเราใส่สีแดงกับสีดำพอมาถึงงานสีแดงไม่ใช่แล้วนะวสัน
มันร้อน
แบบไหนนี่
มันร้อนก็เปลี่ยนเสื้อคลุมเฉยๆ
เอามันร้อน
อ่า
แม่เขาบอกว่าถอดหน่อยลูก แม่ไม่ห่วงลูกตัวเองเลยเหรอ
เนี่ยจะบอกว่าแฟนคลับเบสท์ คำสิงห์ไม่เคยห่วง
เหรอ
ใช่
งั้นถอดหมดเลย
<laughs> คุณเบคคุณรู้ไหมว่าคุณมางานของใคร
อะไรฮะ งานของนางเอกเบอร์ต้นๆเลยนะฮะ
มาทั้งทีแล้ว
ทำไมฮะ
เราต้องร้องเพลงคู่กันซะหน่อย
เพลงคู่เพลงไหนนะ เพลงนี้
เลิกปล่อยน้ำใส่นานนะเลิก
ไม่ร้องแล้วใช่ไหม
จะปล่อยน้ำใส่นายอีกเหรอ เอาจริงดิ
อาจารย์เขาเล่นไม่ได้หรอกมั้ง อาจารย์เล่นได้อยู่หรอเล่นได้สิ
อย่า
เขาเตรียมเพลงนี้มาเพลงแฟนจ๋าใช่ไหม
ใช่
ฉันไปร้องอีกเพลงหนึ่งไปเก่งเพลงหนึ่ง
เพลงอะไร
เพลงมา มาทำไมมาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา เฮ้ยแล้วไปดูในมันก็ละเพลงตัวนี้สู้ฉันบอก
เนี่ย ก็เป็นแท็กซี่อ่ะ ว่าวเบิร์ดว่าวฟังเบิร์ด เดี๋ยวก็ว่าวเดี๋ยวก็พูด นี่แหละ ว่าวเบิร์ด
บอกเรื่องอย่างแน่ล่ะ
ฮะก็นี่ไงเรื่องเพลงเธอก็ไปบอกเขาเธอก็เนียนๆเธอก็ร้องไปเนียนๆเขามีเนื้อให้อ่านเนี่ย
เอาติ อ๋อ เขามีเนื้อด้วยเหรอ
จ้า
เอ้ามืออาชีพเขาดูเนื้อเพลงด้วยเหรอ
เดี๋ยวสิถาเบิ้ง
ฮะ
เดี๋ยวสิถาเบิ้งพี่คะขึ้นเพลงเลยค่ะ ถาเบิ้งเลย
ถ้าเบิ้งไฟลองซอยกันเด้อแม่เด้อ
ถาเบิ้ง อย่าดูนะ
มืออาชีพใครเขาดูเนื้อกัน จ้าฉันมาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมลูกโอ้แม่ยอชู เอาแฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วนะ มาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมใช่
ยังต้องหลังเที่ยวน้องอยากคุยกับคนหลายใจ
กุจี้ฟาด้าถึงกับมีฮื้อน่ะ
อยากใจของใจแฟนจ๋าคิดถึง คิดจุลาลาลาคิดจุเบเบ้คิดจุลาลาลาคิดจุเบเบ้คิดจุลาลาลาคิดจุเบเบ้อาย
ช้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะ
เอ้า
ข้างหลังร้องกันนะเตรียมตัวนะข้างหลังนะ
พี่ไม่ต้องมาอ่านลิงอ่านเสื้อไม่ต้องอ่านเสื้ออาลินทลากันจริงกันอะไรกันมันจะจังอยู่ด้านนี้
ที่หกเบเบ้ที่หกลาลาลาที่หกเบเบ้
พี่ฮอปตาลาลาพี่ฮอปเบเบ้พี่ฮอปตาลาลาพี่ฮอปเบเบ้อาย
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า เป็นไรอ่ะ
กินกากินกือดิกินกากินกือ
ไปใส่ต่อ
รักจริงจึงบอกนะไม่อยากจะรอจะลวงใคร
รักจริงจึงบอก เดี๋ยว รักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะล่อจะลวงใครรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกลรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะล่อจะลวงใครรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกลรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะล่อจะลวงใครรักจริงจึงบอกนะไม่เคยเป็นคิดเป็นอื่นไกลรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะล่อจะลวงใครรักจริงจึงบอกนะไม่เคยเป็นคิดเป็นอื่นไกล
คิดตัวเบเบ้คิดตัวตาลาลาคิดจูเบเบ้คิดจูตาลาลาคิดฮอปเบเบ้คิดฮอปตาลาลาคิดฮอปแต่ว่าเบสขำ
ขำอะไร
ตาเธอไม่ได้มองท่านผู้ชมเลยตาเธอ เหมือนอ่านหนังสืออะ
ใครมอง เมื่อกี้ตาฉันมองท่านผู้ชมหน้าเวทีตลอดเลยนะ ร้องก็ตรงคีย์ตรงเนื้อเป๊ะทุกคำ
เธออ่านหนังสือค่ะเมื่อกี้
โอ้ย
โอ้ย
กับหมอลำเนาะหมอลำมาลองเพลงกันดีบ่เป็น
ที่ชวนเบสไปงานตัวเองนะเบสไม่ร้องผิดนะ เบสร้องไห้ให้ด้วยนะวันนั้นอะ
ต้องชื่นชมเลยนะวันนั้นเขาไปโตเกียวมิวสิกเขาไปแสดงครับผมแล้วก็วันนั้นไม่สบายด้วย
ใช่ค่ะ
แบบแสดงออกมาแบบเต็มที่มากใช่
ขอบคุณมากค่ะ
ครับถึงแม้งานนี้ผมทำไม่เต็มที่เท่าไหร่เนาะ
โอ้ยบอกเบิร์ดอีกแล้ว
เอ้า เขาไปงานผมเขาไปซ้อมตั้งแต่บ่ายโมงถึง2 ทุ่มใช่ไหม
เธอมาซ้อมไหมล่ะ
ผมมาแค่เนี่ยเพิ่งมาเมื่อกี้นี่เอง
ไม่เป็นไรแฟนคลับเบสแฟนคลับเบสคำสิงห์เขาน่ารักเขาไม่ว่า
มันก็คุ้มค่าอยู่นะ ใช่ไหม
ร้องผิดร้องอะไรก็ทำได้เลย
เราไม่ใช่นักร้องเราเป็นยูทูบเบอร์
อยู่แล้ววันนี้คือเป็นงานนี้เป็นงานวันเกิดเบสใช่
ครับ ขออวยพรให้กับ
อวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
อวยพรให้กับเบสนะครับผมเป็นมูกันเป็นมูกันเด้อผมไม่ยังดอกเป็นบ้าเป็นบอคือกันนี่ล่ะ ก็บอกแล้วว่าอย่าเพิ่งมีแฟนอยู่จังสีไปละโสดเป็นมูน้ำกันไปช่วยเหลือกันไปใช่ไหมครับ เห็นไหมล่ะแม่เขาบอกนะ
ได้
ถ้าใครมีแฟนก่อนนะ
ใครมีแฟนก่อนจ่ายตังค์ปะล่ะ ฉันว่าฉันทำได้
ดีแล้วเชื่อใจเบสเขาเป็นคนดีรักครอบครัว ก็อวยพรให้มีความสุขมากๆ
ขอบคุณมาก
FC เยอะๆปังๆแล้วก็ดังขึ้นอีกสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณค่ะ
ต้องการอะไรอีกไหม
โอ้ย
ไม่สั่งมาก็ได้มันจะได้อวยพรให้ไง
ไม่เป็นไร
ของขวัญวันเกิดมีนะชิ้นใหญ่มากแต่ว่าวันนี้เอามาไม่ได้มันจะมาย้อนหลัง
เดี๋ยว ไม่จริงเธอยังไม่ได้สั่ง
สั่งแล้วแต่ว่ามันเอามาไม่ได้มันต้องรอชมในคลิปแล้วกันนะฮะ
จริง เหมือนบอ
ชิ้นใหญ่มากไม่เกิน1 สัปดาห์น่าจะได้เห็นครับ
โอเคโอเค โอเคเดี๋ยวถ้าเบสได้เดี๋ยวเบสจะถ่ายลงนะทุกคน ก่อนที่เธอ
ตอนนี้ที่อยู่ยังไม่ได้เลย
<laughs> เนี่ยบอกเบิร์ดอีกอะบอกไปเบิร์ดเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราถ่ายรูปคู่กันก่อน
มา
ถ่ายรูป
ถ่ายไปทางไหนกล่องเขาอยู่ใส่
เพราะว่าเผื่อเธอไปเล่นคอนเสิร์ตต่อใช่ไหมล่ะเดี๋ยวถ่ายรูปคู่นิดนึง
เห็นบอลเขาให้ใส่แล้วเขาก็ไล่ห้องกลับบ้านเลยเห็นบอลเนี่ย ร้องไห้แป๊บ
อ๋อเราอ๋อกับแฟนคลับใช่ไหมคะ
ข้างหลัง ขอมือสวยๆหน่อยฮะ
ขอเก็บภาพก่อนนะคะ
ข้างหลังขอเห็นฟันขาวๆทุกคนเลยฮะ
นี่มองกล้องนี้ใช่ไหม
กล้องไหนครับพี่ กลัวตาเขมาหลายกล้อง แป๊บซี่
จะขอ อ๋อ
เอาขอกล้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หน่อย